วันนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง รถ110แรงนะคะ กับป๋าเพิ่นเอาพึ่งเอาของมาใหม่ ป๋าสวัสดีค่ะ
อ่ะแม่เราเตะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ่อพี่พ่อน้องนะครับเด้อนะครับนำเอา Isuzu นะครับ NKR นะครับ NKR นะครับมื้อนี้เอาใจสายขี่ที่มักมวนครับพี่น้องเงินบ่หลายแต่ว่าอยากได้ของดีๆนะครับรถกับปีเก่าอยู่ดอกครับพี่น้องรถคันนี้จดทะเบียน 2533 นะครับเด้อเป็นรถปีเก่าอยู่แต่ว่านะครับเป็นรถปีเก่าแต่ว่าขี่ไล่ประคงสุกได้อพี่น้องเด้อรถคันนี้ขี่ไล่ประคงสุกครับพี่น้องเอาใจสายขี่ที่มักมวนนะครับเครื่องดีครับพี่น้อง
โอ้
นะเครื่องดีครับคัสซี่กับงามครับครับพี่น้องบ่น่าเสียแล้วว่ารถปี 2533 นี่ สภาพสียังเป็นจังซี่ครับพี่น้อง
อืม
สีสันมันนะพี่น้องเบิ่งตาม
มาเบิ่งสีสันวันหนะก่อน
อันนี้เลยนะครับสีสันมันนะของเขาครับพี่น้องภาษีนะครับ65นะครับ กันยายนนะครับกย65นะครับ30กย65นะครับใส่กันไปยาวๆภาษีเต็มนะครับเด้อนะครับ
ใส่
เอกสารพร้อมโอนครับพี่น้องนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เบิ่งสีสันมันนะของเพิ่นก่อนครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจัง
มาเบิ่งรอบคันก่อน พามาเบิ่งรอบคันก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับเบิ่งรอบคันก่อนจังบอกให้พี่ให้น้องฟังนะฮะในราคา
มาปิดดูปาด
นะครับสุดแสนที่ประหยัดสุดแสนที่ขี่ที่มักมวนนะครับ เงินบ่หลายแต่ว่าอยากได้รถไปใส่งานครับพี่น้องอยากได้รถไปใส่งานนะครับพ่อปาดหนึ่งปาดแกงแต่ว่าผมว่ามัน
อืม
ไกลหนึ่งไกลแกงพอแล้วรถคันเนี่ยนะครับ
เบิ่งคัสซี่ก่อนเนาะ
เบิ้งข้างล่างให้เราเบิ้งข้างล่างน้ำนะครับเด้อ
ค่ะ
นะครับทางน้ำมันมาบ่มีห้อยบุกห้อยเบี้ยวนะครับเด้อคัดซี่นี่สวยตลอดเส้นนะพี่น้องเด้อเดิมๆเลยครับ ฮะสวยตลอดเส้นนะครับรถบ่ได้ใส่งานหนักนะครับ
โอ้มีพะโล้ด้วย
เดิมๆนะครับรถนี่เดิมๆนะครับนะ บ่มีหม่องเป็นตะขี้เดียดจักหม่องนะพี่น้องเด้อผมสิบอกให้เลยรถคันนี้ครับพี่น้อง
งามจ้ะ
บ่แม่นย่องนะครับบอกตามความจริงนะครับ ดีกับว่าดีพ่อใส่กับว่าพ่อใส่นะครับรถคันนี้ผมว่า นาสิ พ่อใส่ค่อนข้างดีนะครับเด้อนะครับ เทียบกับอายุเทียบกับอายุเทียบกับราคาแล้ว ผมว่าสมดุลนะครับ นะฮะ
ทางนี้เด้อ
ข้างในนะครับพื้นนะครับพื้นไม้นะครับพื้นไม้วางทับด้วยเหล็กนะครับวางทับด้วยเหล็กนะครับ แบบพร้อมใส่งานเลยพี่น้องนะครับ
พร้อมใช้งานเอาโทรศัพท์มาป๋ารับ
เนี่ย ขออนุญาตรับสายนะพี่น้องนะขออนุญาต
โหลดรับโหลดจ้ะ
ครับแป๊บเดียวเอาถ้าพี่น้องไปเบิ้งรอบขั้นกันเดี๋ยวขออนุญาตรับสาย
จ้าจ้ารับโหลดป๋ารับโหลด
สวัสดีครับ ครับ จ้าจ้าจ้า
เพิ่นรับสายอยู่เด้อค่ะเด้อเอากลับมาเบิ่งรอบคันก่อนเนาะ
จ้า ผมคงไม่สะดวกให้จัดนะฮะราคายอดมันน้อยมากเลยฮะ รถอะลดได้อ๋อลดได้ครับลดได้
สีสวยๆจ้ะ
ลดได้แต่ราคามันแค่นี้ก็ลดได้ตามอัตราส่วนคงลดเยอะไม่ได้นะฮะ
ฮัลโหล
ครับแต่รถสวยบอกเลยรถสวย เครื่องดีคัสซีงามนะครับพร้อมใช้เลย
แบตกับไม่
ผมก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ
ลูกหนึ่งจ้ะ มาเบิ่งข้างในก่อน
เอาเดี๋ยวแม่
เอาเปิดให้แน่
ล็อกไว้จะไปเปิดทำไม
ติ เปิดให้หน่อยเลย
ผมให้ได้อยู่ 16.5 ครับ
อันนี้ก็ทางในเนาะค่ะดูได้
ครับ ราคา 66.5 เนี่ยราคาแบบถ้าซื้อรถกระบะมือสองก็ได้แบบห่วยๆคันนึงอ่ะ
ข้างในก็ดูดีค่ะสะอาด
<laughs> แต่นี่ได้6 ล้อแบบเอาไปทำงานได้เลยอ่ะ
เพิ่นดูแลดีดูแลดีเติบเนาะค่ะเนาะ
รับรองว่า
ผู้ใดสนใจก็ฟ้าวทักเพิ่นมาเด้อจ้ะราคาก็บ่แพง
เครื่องดีคัสซีสวยสีสันตามรูปนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิเปิดราคาเท่าใดก่อนถ้าถามเพิ่นก่อน
ใช่ไหม ผมไม่ได้อะไรครับไม่ได้เปิดผ่านเยอะขนาดนั้น
สวยๆ
ครับรถมันราคามันแค่นี้ ลดได้หลักพันเนี่ยฮะ แต่รถมันพร้อมผมรับประกันเลยว่ารถอายุเนี้ย สภาพแบบเนี้ยผมว่า ผมหามาเนี่ยมันก็ไม่มีนะ ข้างในห้องโดยสารก็โอเค อะไรนะฮะ แล้วแต่สะดวกครับถ้ามันจำผมก็ปิดการขายเลยนะครับ ตอนเนี้ยกำลังจะรีวิว
รีวิว
ให้ลูกค้าดูถ้าโอเคก็เราจบกันผมก็ปิดการขายเลย
มีพอดีมีลูกค้าโทรมาเด้อค่ะเด้อผู้ใด
หลายละ หลายเจ้า
อยากได้ก็ฝากทักมาหาเพิ่นเด้อ
มันหลายเจ้าที่จะ
เดี๋ยวปิดไปก่อนก็สิเสียดายนะคะราคาพร้อมใส่
นั่นมาก็ ใครจบก่อนผมก็ให้คนนั้นอ่ะผมไม่ได้ว่าใคร
ราคากับเบาๆจ้ะ
ได้ ได้ครับ
มาดูสิ อ่ะป้าเปิดราคาไว้เท่าใดคะนี่
นะครับรถคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ นะครับ 170,000 บาทนะครับ
17
170,000 บาทนะครับลดได้แต่บ่ลดหลายนะพี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับตามสีสันวันนะนะครับผมรับประกันว่าคัสซีสวยตลอดเส้นนะครับคัสซีงามตลอดเส้นนะครับเด้อนะครับเจ้าของเล่าบ่ค่อยได้ใส่พ่อบันไดดอกเจ้าของเล่าหนาเล่าคือหนูถึกบ่วง <laughs>
เพิ่นบ่ค่อยใส่เนาะรถ
หนาเราไปน้ำบักสองเศร้าหลายกว่า
ส่วนใหญ่เพิ่นสิจอดเนาะป้าเนาะ
รถสายจอดครับสีเนี่ยเป็นสีใหม่บ่เป็นสีเดิมนะครับสีใหม่แต่ว่า เฮ็ดมาแตะโดนแล้วนะครับเป็นรถห่างแท้100%นะครับเด้อ
อืม ค่ะ
นะครับพี่น้องก็สิถามว่ารถห่างประตูข้างนี้มันคือให้เจ้าเปลี่ยนมาใหม่ครับพี่น้องให้เจ้าเปลี่ยนมานะครับข้างนี้อาจจะไปโดนไปอีหยังก็สร้างหัวเพิ่นเถาะเพิ่นเปลี่ยนมามันก็ดีแล้วมันงามแล้วนะครับเพิ่นเปลี่ยนให้เฮามานะครับเพิ่น
อืม ค่ะค่ะ ดูดี
รถคันนี้เฮ็ดสีมาประมาณ4-5 ปีแล้วนะครับโดยฝีมือก็ยกเครดิตให้ในสร้างใหญ่ทั้งเมืองร้อยเอ็ดนะครับทั้งปุระห่างในสร้างใหญ่ทั้ง
อืม
จตุรพักษ์พิมานนะครับ
ค่ะค่ะ
สายงานเดียวกันเฮานะครับพี่น้องทั้งจตุนะครับเด้อนะครับ
ค่ะ
สร้าง
สีเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่เนาะ
นะครับบ่ ขอที่เอ่ยน้ำสิฮู้จักกันดีอยู่ดอก
ค่ะ
นะครับรถคันนี้ออกจากเล่านะครับ
ค่ะค่ะ
ออกจากเสียใหญ่เพิ่น
อืม
นะครับ ผมก็ไปซื้อตัดเพิ่นมานะครับตัดน้ำลูกค้าเพิ่นนะครับ ได้แซวกันอยู่ นะครับ
อืม
เนี่ย
ถือว่าพร้อมใส่เนาะป๋าเนาะ
พร้อมใจเอาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องน้ำกันครับพี่น้องมาเบิ่งเครื่องเสียว่าผมฝอยเดี๋ยวเฝ้าบ่เนี่ยอาจจะมีผู้มาปิดให้
เอาป๋าไปเบิ่งเครื่องก่อน
เมื่อกี้นี่
อืมเมื่อกี้ลูกค้าก็โทรมา
เอามาเบิ่งเครื่องรถคันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเปิดหัวบ่ได้นะครับเด้อ เปิดหัวไม่ได้นะครับมันจะเปิดแบบนี้นะครับเด้อ นะครับรุ่นนี้2533นะครับ เป็นสิเปิดว่ายากครับการบำรุงรักษาก็ว่ายากเปิดง่ายๆนะครับ เปิด เอาก็เปิดกันว่ายากครับ
ตะขอ
เปิดง่ายๆปั๊บยกปั๊บสินะครับเด้อ
อืม
นะครับผมก็สิมีเหล็กเนี่ยเพราะมันเหล็กของเขาดอกเหล็กผมก็อันนั้นเองนะครับอันนั้นเองขึ้นมาเองปั๊บ
อืม เด็กแถมตัวนี้เห็นบ่
ไงบอลละเนาะไปหาเองตัวเนาะนะครับเบิ่งเด้อผมสิสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ
เอาฟังเสียงนำกันเนาะค่ะ
เครื่องนี่บ่มีหม่องยศหม่องเยี่ยมนะพี่น้องนะ
เครื่องแห้งเครื่องแห้งดีค่ะ
ครับ เครื่องยนต์นี่บ่มีหม่องยศหม่องเยี่ยมครับพี่น้อง นะครับเครื่องยนต์นี่ว่ามันคักอยู่ นี่ครับฟังเสียงรถ ปอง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 บ่มีเสียงว้าวสีดังสีเขกบ่มีครับพี่น้อง รถคันนี้ นะครับการเร่งตอบสนอง ครับ ผมเลยนะครับผมว่าสุดยอดแล้วนะครับ รถคันนี้ น่ารับประกันเครื่องสวยคัสซีงามแท้แน่นอนครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งเลยนะครับ เรื่องเครื่องเนี่ยบ่ต้องห่วงอะไรยกให้เขาแล้วล่ะนะครับรถพร้อมใส่ครับพี่น้อง พร้อมใส่เลยนะครับ ตอบสนองการเล่นตอบสนองดี ปอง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 เลยนะพี่น้อง
เครื่องดีค่ะที่สวยค่ะพร้อมใช้
เป็นเครื่อง110แรงนะครับเป็นเครื่อง 110แรงนะครับ
ค่ะ 110แรง
6B 6BE เอ้ยไม่ใช่
หก สี่
4BE 1
4BE 1เหรอ
4BE 1ครับเป็นรีวิว 6BE
เออเห็นอยู่
4BE 1ครับพี่น้องเครื่องสมบูรณ์แคสซี่งามกระบะคอกพร้อมใส่นะครับมีคอกลงเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับเด้อนะครับขายให้พี่ให้น้องได้ไปใส่แบ่งกันไปใส่ครับพี่น้องนะครับ
เอาปิดเครื่องก่อน
ปิดเครื่องก่อนเจ็บ
มันอยากไล่ดินี่
โอ้มอดมอดมอด
ต้องปิดเครื่องก่อน มันอยากไล่บ่ได้ยินเสียงหยังเลย เออมันสินี่นะ
เครื่องแน่นดีพี่น้อง นะครับเบรกคลัตช์นะครับช่วงล่างโอเคนะครับเกียร์นะครับ
อืม
โอเคนะครับทุกอย่างนะครับราคานี่นะครับพี่น้องสามารถเว้าจาพูดคุยกันได้
อืม
ผมบอกไปก่อนนะพี่น้องผมลดได้หลักพันรถคันนี้ลดได้หลักพันบ่ได้ลดได้หลักหมื่นครับพี่น้องนะครับขอขายเงินสดนะครับเด้อราคามันบ่ได้สูงนะครับ
ขอเงินสดเถอะ
ผมขอขายเงินสดนะครับขออนุญาตนะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ
โอ้
ที่
อยาก
โทรมาบอกกันว่าจัดได้บ่ก็คือว่าคนเฮา
ผู้อยากจัดอยากหยังก็ได้เนาะ
ดีแล้วเอาเดี๋ยวขออนุญาตรับสายอีกพี่น้อง
เดี๋ยวรับสายก่อนเด้อจ้ะเด้อโอ้หูใหม่แล้วนี่ ผู้ใดนะโทรมา
ไอ้ยาย
<laughs> โอ้
บ่เดี๋ยวรีวิวรถอยู่รีวิวรถอยู่
ฝ้าวทักมาเด้อฝ้าวทักมาเด้อผู้ใดก็ได้
นะครับ
อ่า
ขอขายเป็นเงินสดนะครับเด้อนะครับขอขายเป็นเงินสด พี่น้องก็ขอขอบคุณที่ไทยถามไทยกันมานะครับแต่ว่า มันราคาบ่หลายนะครับจะไปยุ่งยากเลย
อืม
เสียค่าจัดค่า
มันสิ
ดำเนินการให้ไฟแนนซ์เขาบ่คุ้มนะพี่น้องบ่คุ้มราคาสำนีบ่คุ้มครับปีมันก็ต่ำนะครับปีมันก็ต่ำน้ำนะครับแต่ว่ารถนั่น
นั่นเนาะ อืม ถ้าสิจัดบ่ได้หลาย
งามแน่
รถงามมาเบิ่ง
ว้ายงามนะครับงามเหลี่ยมมงได้แล้วเจ้า
ของจริงเด้อค่ะเด้อ จ้าจ้า
นี่เรามารถเนี่ยทะเบียนก็สวยครับ
61
67 61 7กับ1เพิ่นว่าอันเดียวกันได้ซุ้มข้อหวยเพิ่นว่า
เลขก็งามเด้อ
เดี๋ยวเจ้าอันเดียวกันได้เพิ่นว่า
อืม
นะครับภาษีเต็มนะครับสีเหลี่ยมเมาเมานะครับ
สนใจก็ฟ้า
ขับได้ขับทางไกลไปได้ทั่วประเทศนะครับว่าแต่คนขับบ่ตายสักก่อน
วโทรมาหาเพิ่น อืม
ขับไปเลยนะครับผมขับมาเองนะครับเด้อรถคันนี้ซื้อแล้วผมเป็นคนขับมาเองนะครับขับมาขับบ่ค่อย ให้ลูกน้องขับรถเก๋ง ลูกพี่ขับหกล้อมาขับบ่
อืม
<laughs> เนี่ย
รอติดต่อสายปลานี่
ครับ ผู้ใดสนใจติดต่อนะครับตำแหน่งที่ตั้งฟาร์มผมอยู่นะครับอยู่ที่บ้านเหล่าโพหมู่ที่5นะครับตำบลหนองกรุงสวรรค์นะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับพี่น้อง
ตำแหน่งที่ตั้งเอา
085 446 8176 นะครับเด้อ085 446 8176 เบอร์เดียวทอนี้พี่น้องโทรติดต่อกันได้พูดคุยกันได้24 ชั่วโมงครับเบอร์อื่นทั้งโกตุกนะครับบ่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับเกิดเหตุการณ์บ่พึงประสงค์
อืมอืม อืม
นะครับออกตัวไปก่อนเลยนะครับถ้าเป็นเบอร์อื่นโทรไปเว่าผู้เจ้าสิเว้าจังได้กันกระซังนะครับผมบ่รับผิดชอบคันเบอร์นี้เกิดการผิดพลาดอีหยังเกิดขึ้นผมรับผิดชอบคำเว้าผมออกมาแต่ละคำนะครับรถคันนี้คันว่าผมรับประกันตรงใดตรงใด ก็ตามที่ผมเว้าคำเว้าผมก็คือ รับผิดชอบคำโวเจ้าของครับพี่น้องนะครับ เครื่องนี่ผมรับประกันให้นะครับว่าโอเคนะครับว่าสุดยอดแล้วล่ะ นะครับ ผมว่าเครื่องรถอายุขนาดนี้ ผมให้ เป็นคะแนนอยู่ที่ 85 คะแนนนะครับเด้อเครื่องของเราเนี่ยนะครับคันซี่เนี่ยผมว่าบ่มีหมองตินะครับ
อืมอืม 85 คะแนน
คันซี่บ่มีหมองติ หัวกะนะครับ สีสันก็ตามลูกนะครับ เบิ่งเอานะครับ สีสันก็ตามลูกนะครับเด้อนะครับ ประตูข้างนอกข้างในนะครับ ตามอายุการใช้งานเนี่ยผมว่า หาคือเล่าเลยยากแล้วล่ะนะครับ
อืม พร้อมใส่เลยเด้อค่ะเด้อ
พร้อมไส้ครับพี่น้องรถคันนี้พร้อมไส้นะครับ
พร้อมใส่เอาไปใส่ได้เลย อืม
จบจบครับพี่น้องจบจบเลยนะครับเดี๋ยวเบิ้งว่ามันคักแล้วล่ะนะครับ
เอา
คักอยู่ดิ เจ้า คักอยู่เฮ็ดสีให้รถให้ลูกค้า4-5 ปีหรอกครับว่าคักอยู่เนาะ
งามงาม ฝีมือเพิ่นดีเนาะ
ฝีมือเพิ่นเนี่ยผมยกให้ยกเครดิตให้อู
เออ
จัตุรพักษ์พิมานนะครับผมจักกันดีดอกอูใหญ่เพิ่นผมบ่อยากเอ่ยนามเพิ่นบ่อยาก
ค่ะค่ะ
ยุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยสีรถเจ้านี่ สุดยอดคักอีหลีเอา
ดีดีสวย
นะครับ
<laughs>
ผมผ่านมาผมว่าสิแวะอยู่ดอกแต่ว่าโอ้ยเฝ้าก็เลยว่าเอ้ย
ค่ะ
ไปก่อนดอกโอกาสหน้าจังแวะเล่า
ตาหน้าจังไปแวะเพิ่นเนาะหั่นเนาะ
ครับครับเอาพี่น้องมือนี้
ส่ำนี้ล่ะค่ะน่ะ
นะครับพ่อกันสำนีสักก่อนนะครับมือหน้าผมพ่องามๆสวยๆนะครับ ผมสิเอามาสู่พี่น้องเบิงมาปั่นพี่น้องใส่นะครับเด้อ มือนี้นะครับพ่อกันสำนีสักก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ